หนึ่งวันทำอะไรกับครูปุ๊กนะคะ เริ่มก็ออกจากบ้านนะ แล้วก็ไปทำงานที่ เอ บี ซี Builder นะคะ ก็คือที่ The Jazz รามอินทราเนาะ ก็ขึ้นไปชั้นสองค่ะ ก็เข้าไปที่ออฟฟิศของเราเนาะ แล้วก็จากนั้นค่ะ ก็เริ่มตรวจแบบกันเลยค่ะ เพราะว่าของเราเนี่ยมีแบบลูกค้าเนาะที่จะให้เราดูเนี่ยเยอะมากเลยที่จะต้องตรวจนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องมีแบบใหม่อีกค่ะ แบบใหม่ที่ลูกค้าให้เราทำราคาเสนอนะคะ ซึ่งค่อนข้างเยอะเลยอีกทีเดียวค่ะ จากนั้นเนาะเราก็ต้องมาตรวจค่ะ ตรวจงานภายในออฟฟิศอีก ก็คือการตรวจ voucher จ่ายค่ะ เพราะว่าครูปุ๊กจะเป็นคนดูแลเรื่องการจ่ายของบริษัททั้งหมดเนาะ ก็ตรวจ voucher จ่าย แล้วก็มีทั้งเรื่องของอัดคลิปด้วยค่ะ อัดคลิปดูว่าจะสอนอะไรนะคะ แล้วก็จะทำ budget แบบไหน พอทำงานเสร็จก็ไม่ลืมค่ะที่จะไปออกกำลังกายที่ Fitness First กับเทรนเนอร์นะคะ วันนี้เล่นกันแบบว่าเหนื่อยมากเลยค่ะ ก็เล่นอยู่ประมาณ สองสาม ท่าเลยทีเดียวนะคะ หนักๆทั้งหมด สาม เซตค่ะ ออกกำลังกายกันนะคะ ดูแลสุขภาพแล้วก็ตั้งใจทำงานกันด้วยนะคะ นะ อันนี้ก็คือ หนึ่งวันค่ะของการทำงานของครูปุ๊กนะคะ